สภาพของ โอ้ย <laughs> หือ
น่ารักอ่ะ เฮ้ยมันจับข้าวโพดกิน อีฝอย ดอกไม้บานแล้ว อืม มาเบิ่งข้างล่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ ข้าวกลางวัน พี่นายตำส้มตำค่ะวันนี้รจนาไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปไม่ทันแบตหมดมัวชาร์จแบตอยู่
มาครับทุกๆท่าน
มาค่ะ กินส้มตำกัน เมนูมื้อเที่ยงค่ะ แซ่บ
ส้มตำกับ
ส้มตำแล้วก็
กับแคบหมู
อะไรนะแคบหมู ใส่ ประกอบด้วยเนี่ย ประกอบ มาเด้อจ้า อืม บ่แม่นสิเซาหนาวแล้วบ่
เมื่อคืนก็ยังหนาวอยู่เลยล่ะ
คนโบราณบอกว่าหนาวเดือนสี่เดือนห้ามันจะ เขาเอิ้นว่ามันบ่ดีแหม มันบ่แม่นแนวแหม เศรษฐกิจอิหยังฝนฟ้าอากาศมันสิบ่ดีนะ มันผิดธรรมชาติแหม แต่ว่าคนโบราณเขาว่านะ หนาวเดือนสี่เดือนห้ามันไม่ใช่หน้าหนาวค่ะ แต่ว่ามันหนาว แต่ถ้าเป็นสมัยนี้เขาก็เอิ้นว่าพายุแล้วเนาะ
อืม
สองสามวันมา นี้หนาวค่ะ หนาวเหมือนหน้าหนาวเลย เด็กมีผักอันนั้นเนาะ ถั่วพูเนาะ
อืม
น้ำบ่ค่อยมี อังเปา อังเปา กินแตงโมไหม
แตงโม
อืม
หนูกิน
เหรอ
กินก็ได้กินให้ก็ได้
อืมสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
<laughs> กางมุ้งนอนยามเว้นเนี่ยนะ อืม
เอามันมีแมงหมี่เด้
อังเปานอนเล
กิน่ให้ก็ได้
น กินให้ก็ได้เอามาแหละ เอาว่างไว้เทิงพุ่นเอาว่างไว้เทิงพุ่นเดี๋ยวอีฝอยมันจะมากวน หมูฝอยมากินแตงโมไหมฮะ หมูฝอยชอบกินแตงโม
ผมไม่ชอบกินแตงโมมากเลยนะ
ใช่ นั่งเล่นกับอังเปาก่อน อังเปาบอกว่าข้างนอกลมเย็นดีกว่าอยู่ข้างในค่ะ โอ้ข้างในมันร้อน
มาละลูกแม่
มาแล้ว อ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ หน่อย กินแตงโมให้ดูสิ
อืม
ก็ทำเป็นคำนะ คำเล็กๆ
โอ้ยคำใหญ่มันก็กินได้ หมูฝอย มันชอบกินแตงโมมาก
หมูฝอยชอบกินแตงโมค่ะ ชอบกินแตงโมมาก เนี่ยถ้าทำคำใหญ่มันจะหกล้นปากแบบนั้น ต้องทำคำพอดีพอดี มันถึงจะไม่ล้น
ว้าย
นั่งละ รอกินละ รดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ
โอเค
ว้าว ดูต้นไม้ โอ้ ต้นไม้แม่จะรอดไหมเนี่ย ทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าขุดมาปลูก ไม่โอเคนะเนี่ย รากมันขาด จะรอดไหมเนาะอันนี้อันเก่ามันค่ะ รจนาแยกออกมา เพราะว่ามันเหมือนกระถางหนึ่งมันมีสองต้น มันขึ้นแยกกันค่ะ รจนาก็เลยแยกออก เย็นแล้ว มื้อนี้เฮ็ดอิหยังกินน้อมื้อนี้ อาจจะเอ อาหมูฝอย อาหมูฝอย เบิ่งเขาเลี้ยงงัว เขาไล่งัวเข้าคอกแล้ว ค่ำแล้ว วัวผอมเชียว หน้าแล้งค่ะ ไม่ค่อยมีหญ้า งัวจ่อยเลย อังเปามื้อนี้เฮ็ดหยังกินข้าวแลงน้อ แม่คิดบ่ออกเลย หมูฝอย ไปทำไมทุ่งหญ้าน่ะนะมา เดี๋ยวรจนาไปเตรียมตัวหุงข้าวทำกับข้าวก่อนค่ะ ไล่วัวเข้าคอกแล้วค่ะ
แม่วันนี้ทำอะไรกิน
โอ้ วันนี้ว่าจะผัดคะน้าน้ำมันหอย ผัดใส่หมูด้วยแหละ กินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีชะอมด้วย แต่ว่าไม่มีไข่ ไข่หมดตู้เย็นเฉยเลย ทำยังไงดี แป้งก็หมด แป้งทอดกรอบก็หมด <laughs> น่าจะไม่ได้กินทอดไข่ใส่ชะอมแล้วแหละ แสดงว่าลวกแทนแล้วกัน แต่ว่าชะอมมันก็ผัดน้ำมันหอยได้นะ ชะอมผัดน้ำมันหอยดูดีกว่า
กำลังเดินตามหาหมูฝอยค่ะ มาเจอพ่อพอดี ว่าจะเอาส้มไปให้หมูฝอยกินค่ะ กินเป็นแต่หมูฝอยเลย หมูฝอยกินทุกอย่างเลยค่ะ จะเป็นหมูจริงๆแล้วค่ะ ตัวอื่นกินไม่เป็นแต่หมูฝอยกินเป็น กินเก่งกินเยอะ เอ้าทำอะไรอ่ะ เอ้าทำไมเอาลงไปอย่างนั้นน่ะ โอ้ นี่ไง ไอตัวนี้ กินเป็นไหม พ่อทำอะไรอ่ะ
เอาลำมันมาลง
เอารำมันมาลง เห็นมาแต่ไกลเลย เพราะว่าตามหาหมูฝอยอยู่
เอ้าหมูฝอยมันหายไปไหน
มันไม่ได้หายไปไหนหรอก หนูจะเอาส้มให้มันกิน
เฮ้ยหมาอะไรกินส้ม
มันก็หมูฝอยไง
เอ้าไม่ใช่หมูหมา
ก็ก็หมู วันนี้จะเอาอาหารไปให้หมู
เลี้ยงเขาตัดคน
ไม่ก็มันกินเป็น มีอยู่ตัวเดียวด้วยที่กิน ให้ขดือกินขดือก็ไม่กิน แต่หมูฝอยกิน แตงโมหมูฝอยก็กิน กินทุกอย่าง
นี่หมาฝอย
หมูฝอย
หมูฝอย
มันจะเป็นหมูจริงๆแล้ว
มันอ้วนเลย
มันอ้วนใช่ มันอ้วนมาก มันกินทุกอย่าง
มันอ้วนก็เอาไปลงเชือด
อุ้ย เมื่อกี้หนูนอนเปมันก็มากระโดดใส่หนู มันทำร้ายร่างกายหนู หนูร้องขอความช่วยเหลือไม่มีใครมาช่วยหนูเลย
นะ
<laughs> ไปหาหมูฝอยกัน หาหมูฝอยไม่เจอค่ะ ส้มชิ้นสุดท้ายแล้ว กินรอหมูฝอย หมดแล้วค่ะ เพราะว่าหาหมูฝอยไม่เจอ อุ๊ย พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ อ๋อ มันตกไปแล้ว อืม เราเมียน นี่ อันนี้ เมื่อวานแม่พา เอาจอบ ถางหญ้า ถอนหญ้า แปลนไหมคะ โล่งไหมคะ เออ มาแล้ว
ผัดน้ำมันหอยค่ะ เพราะว่าบ่มีบ่มีไข่บ่มีแป้งให้ชุบ ให้ทอดใส่ไข่ก็เลยผัดน้ำมันหอย ผัดผักขา ผัดน้ำมันหอย ลองเบิ่งบ่เคยผัด มันก็บ่ต่างจากลวกดอกเนาะ
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ คือเว้าลาว
มันก็ไม่ผักขาไง ผักชะอม โอเค เดี๋ยวไปผัดน้ำมันหอย ผัดชะอมก่อน
เห็นหนูเว้าลาวแม่ก็เว้าตามติ
อืม ทางซ้ายเนาะ
เสร็จแล้วใช่ไหม ไหนชิมให้ดูหน่อย
ชิมได้ยังไง
อร่อยไหมคะ
อือหือ อร่อยเฉย
อร่อยเฉย อืม ใส่แล้ว อืม อ๋อ โอ้ มาแต่ไหนวะ กินส้มหมดละ เดี๋ยวไปปอกให้ใหม่ กินเก่งจัง กินเป็นทุกอย่าง ขอดูหน่อย เฮ้ยหมดแล้ว เก่งจัง
อื้อหือ
อืม เหมียวกินเป็นเปล่า โอ้
กินไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม กินเก่งอ่ะ อืมแล้วบริจาคส้มให้หมูฝอย
เรา อาหารเพื่อสุนัข
มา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  มานี่มานี่
โครงการอาหารเพื่อ
มานี่มานี่
หมู
ให้อาหารหมูกันค่ะ
โครงการอาหารหมู อาหารเพื่อหมู
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ นั่งลง นั่งลง นั่งลง
อังเปาหดต้นที่แม่ปลูกใหม่ให้แม่ดีๆนะเด้อ กับไผ่จืด เดี๋ยวพาเขาพาเพิ่นไปเบิ่งไผ่จืดก่อน ไผ่จืด ไผ่จืด อันนี้เรียกว่าต้นไผ่จืดนะคะ เป็นเขาเอ่นว่าอหย่างอะเป็นสมุนไพร รางจืด คนละอย่างกับรางจืดค่ะ แต่ว่าสรรพคุณมัน ถ้าเป็นพวกแม่ลูกอ่อน หรือว่าคนที่ให้นมบุตร หรือว่ากินของผิดสำแดง ต้มตัวนี้กินค่ะ มันจะดีขึ้น มันจะช่วยไป ไปทำให้จืด ก็สรรพคุณคล้ายๆรางจืดนั่นแหละค่ะ หรือว่าคนที่เมาค้าง หรือว่าแห้งเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปต้มกินมันก็จะส่างเมาได้ ตอน ตอนรจนาคลอดลูก รจนาก็จะกินน้ำอุ่นน้ำต้มอันนี้ สีมันจะออกเหมือนสีน้ำสปอนเซอร์เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิดกระบูน <laughs> ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็เรียกว่าผิดกระบูน ถ้าเป็นคนภาคอีสานนะคะ แต่ถ้าเป็นภาคกลางก็น่าจะเรียกผิดสำแดง กินของผิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนโบราณเขาก็จะถือเรื่องการกินของผิด ผิดกระบูนผิดอะไรนั่นแหละค่ะ อังเปา กินข้าวเถอะลูก
โอเค
ไป
ยุงเริ่มกัดละ
เออ มากินข้าวลูก เดี๋ยวเราจะดาหาข้าวกินกันก่อนค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ
อันนี้หนูว่ามันฉุนไปหน่อย
ผัดชะอม
มันยังไม่เป็นหรือเปล่า
เหรอ
มันเป็นแบบหึน
เดี๋ยว
ร้อน
ได้อะไรกินวันนี้
น้ำพริกกะปิจ้า น้องสวรรค์นางเปาขายของมาค่ะกินข้าวด้วยกันกับรจนา
เอาเปิดประตูออกเขาทั้งพุ่นอีก
ข้าวอยู่ในปาก
มาครับทุกๆท่าน กินข้าวเย็นด้วยกันครับ
เขาห่อนอยู่
กินข้าวร้อนด้วยกัน อีหยังนะอันนี้
พ่อระวังโปรตีนนะ
บอก โอ้
ผัดน้ำมันหอยผักขาบ่มีไข่ทอดใส่ บ่มีแป้งชุบทอดนำก็เลยได้ผัดเอา มันน่าจะแซ่บกว่าลวก
หมูหมูสวรรค์ กินมันทุกอย่างนี่แหละ
อืม
นี่อย่างนี้เลย
ผักกระเด็น
กลัวมันแทงคอ ไม่ได้กลัวแทงคอกลัวมันแทงปาก เอาอีก โอ้ มัน ทำไมไม่ตัดให้มันสั้น
มันได้ฟีล
ๆโอ๊ยติด
อืม ของผักขา เอา
ผักขามันตัดสั้นไม่ได้ใช่ไหม ไม่กล้ากินเลย กลัวมันบาดปาก
อืมบ่บาดหรอก อ่อน
อืม
<laughs> อืม <laughs> อืม น้องปลามาก น้องปลาชอบกินผักค่ะ ผักอีหยังที่บ่กิน
มาละ
<laughs> เดี๋ยวรจนาขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว อาบน้ำได้แล้วค่ะ
ค่ะ
เออ <laughs> เดี๋ยวแม่ก็จะอาบเหมือนกัน ใครอาบก่อน
แม่
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อน
รจนาอาบน้ำเสร็จ ก็ออกไปยืนชมวิวอยู่ระเบียง ด้านนอกครับ <laughs>
อู้ข้างนอกเย็นดีนะไอ้
บ่
ลมพัดวอยๆอยู่
อืม
แต่ว่าเสียงรถ ขนาดเราอยู่ไกลขนาดนี้เรายังได้ยินเสียงรถเลย
อืม
เสียงรถดังๆแบบรถใหญ่ไหม
ถ้าปิดกระจกก็บ่ได้ยินเสียง
เออปิดกระจกปิดเงียบปิ๊บเลย ขนาดเราอยู่ข้างนอกเราบ้านคนที่เขาอยู่ติดทางเนาะ
อืม อืม
เขาก็จะบ่บ่เขาก็ชิน <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เปิดพัดลมบ่
อากาศสบายสบาย
ไม่ต้องเปิดเลย
อืม
รจนากับพี่นายอาบน้ำเสร็จแล้ว อังเปากำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ ก็ไปยืนเล่นชมวิวอยู่ระเบียง เพราะว่าเห็นว่าสองสามวันมานี้อากาศมันเย็นแล้วก็มีลมด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เข้ามาทักทายกันค่ะ <laughs> วบๆแวบๆก็ยังดีค่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำทักทายด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนช่วงร้อนๆเมื่อกี้รจนากับพี่นายก็เป็นไข้หวัดกันเนาะ เขาบอกว่า อ่า คนเป็นไข้หวัดเยอะค่ะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ เวลาเป็นมาทีนึงมันก็ มันก็เพลีย มันก็หนักเลยค่ะ ก็วันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> จะทำอะไร
อืม
ตอบคอมเมนต์ต่อ
ตอบคอมเมนต์ ไม่ได้ตอบนานเลย
<laughs>
น่าจะสี่ห้าวันนั่นแหละไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลย
เอ้า
เพราะว่ามัวแต่ทำงาน
อืม มัวแต่หางวดรถไถอยู่
แถมรถไถรับจ้างไถนา ยกล่องปลูกมันสำปะหลัง
มีงานก็ต้องกอบโกยไว้ก่อนค่ะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ หลับฝันดีนะคะ วันนี้
หลับฝันดีครับ
ขอบคุณทุกๆออเดอร์ด้วยค่ะ <laughs> ไปทำคลิปวันนั้นขาย ขายหมูสวรรค์ขายดีด้วยนะ
แม่นบ่
เมียน
อืม